กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพทุกท่านนะคะ พ้อกันมื้อนี้เฮาก็สิมาอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวในแวดวงหมอลำบ้านเฮาคือเก่านะคะพี่น้อง เรียกว่ากลายเป็นข่าวที่สร้างความเสียใจให้กับหลายๆคน เมื่อพระเอกนิวมุกดา พระเอกประจำทีมงานวงหมอลำดังนะคะพี่น้องอย่างคำผุนร่วมมิตรของคุณพ่อวิทูลนะคะ ได้เสียชีวิตไปเมื่อช่วงสายนะคะของวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจากอุบัติเหตุนะคะพี่น้องทางรถยนต์นะคะ หลังจากที่กำลังสิเดินทางกลับจากการแสดงนะคะ เพื่อที่สิเดินทางไปอีกจังหวัดหนึ่งเพื่อที่สิทำการแสดงในค่ำคืนต่อมานะคะ มื้อนี้เฮาสิมารู้จักนะคะสำหรับนิวมุกดานะคะ ประวัติของนิวมุกดาเป็นไผมาจากไสเนาะพี่น้อง สำหรับนิวมุกดาถือได้ว่าเป็นหนุ่มหมอลำจากจังหวัดมุกดาหารนะคะ จบการศึกษาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีมุกดาหารพี่น้องนะคะ สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ เส้นทางการก้าวเข้าสู่วงการเพลงของหนุ่มนิวนะคะ เต็มไปด้วยอุปสรรค เนื่องจากว่าที่บ้านนะคะ ฐานะทางบ้านค่อนข้างสิมีต้นทุนต่ำ ตั้งแต่เด็กจนโตพี่น้องนะคะ นิวมุกดานี่ต้องรับจ้างร้องเพลงกับวงดนตรีในหมู่บ้าน เพื่อนะคะ เพื่อที่สิหาเงินมาจุนเจือครอบครัว ซึ่งความฝันสูงสุดของนิวมุกดาในตอนนั้นก็คือการได้เป็นศิลปินนะคะ ซึ่งภายใต้ความมืดมนของโชคชะตาก็ยังมีแสงสว่างจากพ่อนะคะ พ่อของนิวมุกดาเอง ที่คอยเป็นกำลังใจแล้วก็คอยส่งเสริมให้นิวมุกดามุ่งมั่นนะคะ ในเส้นทางสายดนตรี ซึ่งมีคำเว้าคำเว้าหนึ่งนะคะ ของพ่อของน้องนิวนะคะ อ่า ซึ่งหนุ่มนิวนี่ก็เพิ่นก็ยังจำฝังใจนะคะ แล้วก็ได้ยึดถือเป็นแนวปฏิบัติมาโดยตลอด เมื่อเหนื่อยนะคะ หรือว่าท้อแท้กับอุปสรรคที่เข้ามา หนุ่มนิวนะคะก็สิระลึกถึงคำเว้านี้ของพ่อเสมอนะคะ นั่นก็คือ การร้องเพลงนะคะ เต้นกินรำกิน ถ้ามันเฮ็ดให้ชีวิตเฮาอยู่รอดได้ โดยที่เฮาบ่ต้องไปเบียดเบียนกับผู้ใดก็เฮ็ดไปนะคะ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ นี่ก็คือคำเว้าของพ่อของนิวมุกดานะคะ ที่หนุ่มนิวมุกดาได้ยึดถือแล้วก็ระลึกถึงเสมอเมื่อเวลาที่เพิ่นเหนื่อยหรือว่าเจอกับอุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะ จนว่านิวมุกดานี่มาได้มาพ้อกับคุณอูนะคะ คุณอูหมูป่าสารคาม ผู้ซึ่งเป็นผู้แนะนำแล้วก็ชักชวนให้นิวมุกดานี่ได้มาพบกับผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนในวงการเพลง จนในที่สุดนะคะ ก็ได้ออกซิงเกิลกับค่ายสวัสดีเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะ ซึ่งก็มีเพลงดังหลายเพลงพี่น้องนะคะบ่ว่าสิเป็นเอิ้นน้องใส่หม้อหนึ่ง แล้วก็ ถึงขาดเจ็บนะคะ ภายใต้การดูแลของแม่น้อง แล้วก็ครูหมูป่าสารคาม ซึ่งก็มีอาจารย์สวัสดิ์สารคามเป็นโปรดิวเซอร์นะคะ ดูแลในเรื่องของเพลงแล้วก็ดนตรีให้นะคะ ซึ่งหนุ่มนิวได้มีโอกาสร่วมงานกับค่ายเพลงชื่อดังนะคะอย่างฮักดีเรคคอร์ดนะคะแล้วก็มีการปล่อยออกมาสองซิงเกิลใหม่ล่าสุดนั่นก็คือเกือบเอาหัวใจบ่รอดแล้วก็สัญญาฮักที่คำชะโนดนะคะมาเอาใจแฟนคลับแฟนเพลงกันนะคะพี่น้อง เรียกได้ว่าเป็นการปิดตำนานนะคะสำหรับเอิ้นน้องใส่หม้อนึ่งก็ว่าได้พี่น้องนะคะซึ่งตอนนี้หลายๆคนนะคะแฟนคลับแฟนเพลงของหนุ่มนิวมุกดาเองนะคะ ที่ได้มีการเข้าไปฟังเพลงเอิ้นน้องใส่หม้อนึ่งนะคะของหนุ่มนิวมุกดาแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนก็สิ อดที่สิฮ้องไห้บ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเป็นการจากไปที่เรียกได้ว่าหลายๆคนบ่ได้ตั้งตัวมาก่อนนะคะซึ่งแฟนคลับแฟนเพลงนี่ก็ถึงกับช็อกนะคะเมื่อช่วงสายของวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเมื่อได้หูข่าวการเสียชีวิตของหนุ่มนิวมุกดานะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะทางญาติพร้อมกับชาวบ้านนะคะกำลังจัดเตรียมสถานที่นะคะที่บ้านค่ำนางโอกบ้านเลขที่สามสิบสองหมู่หกตำบลร่มเกล้านะคะอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารพี่น้องนะคะจัดเตรียมสถานที่เพื่อที่สิจัดงานศพให้กับน้องนิว ซึ่งทางเพื่อนร่วมงานและก็ผู้จัดการนะคะเพิ่นก็เดินทางนะคะเดินทางนำร่างอของน้องนิวนี่จากจังหวัดบึงกาฬมาประกอบพิธีที่บ้านเกิด ซึ่งพ่อจำนงมาล่าสายซึ่งเป็นพ่อของน้องนิวนะคะอายุห้าสิบแปดปีนี่ล่ะเพิ่นก็ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าเพิ่นก็ยังเฮ็ดใจบ่ได้นะคะยังทำใจบ่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้นกับลูกชายของเพิ่นซึ่งมื้อคืนที่น้องนิวมุกดานี่ได้ไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะเพิ่นก็ยังได้มีการ คุยโทรศัพท์กับทางลูกชายอยู่นะคะส่วนสาเหตุการเสียชีวิตก็คาดว่าน่าสิหลับในนะคะเพราะว่าพักผ่อนบ่เพียงพอนะคะ ซึ่งพ่อของน้องนิวบอกว่าปกติแล้วนะคะทางคณะหมอลำสิเล่นถึงตีห้ากว่าๆซึ่งน้องนิวนี่ก็คงสิเดินทางไปหาที่พักที่อยู่ไกลๆเพื่อที่สิเดินทางไปทำการแสดงในมื้อต่อไปนะคะนอกจากนี้นะคะพ่อของน้องนิวมุกดาก็ยังได้เว้าอีกเนาะค่ะพี่น้องว่าก่อนหน้านี้เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะน้องนิวมุกดานี่ก็ได้โทรไปอ่าโทรไปหาพ่อแล้วก็บอกว่ารักพ่อนะนะคะซึ่งปกติแล้วนะคะก็บ่ได้บอกกันบ่อยนะคะ ซึ่งช่วงเช้านะคะพี่น้องอ่าช่วงเช้าของมื้อที่เกิดเหตุนะคะประมาณเจ็ดโมงลูกชายก็ยังมีการโทรหาแม่อยู่ก็ยังมีการเว้าการจากันอยู่นะคะซึ่งก็บ่ได้มีลางบอกเหตุอีหยังมาก่อนเลยนะคะถือได้ว่าสำหรับนิวมุกดานะคะเป็นพระเอกหมอลำที่กำลังจะรัดแสงในตอนนี้พี่น้องนะคะอนาคตของน้องนี่ถ้าบ่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เชื่อว่าอนาคตของน้องนี่ไปได้ไกลแน่นอนนะคะเป็นพระเอกหมอลำที่มีเอกลักษณ์ในการ ลำทำนองขอนแก่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะพระเอกเสียงพริ้วนิวมุกดานะคะพี่น้องด้วยความน่ารักของน้องนิวมุกดาเองนะคะพี่น้องก่อนหน้านี้เฮาก็เคยได้มีการนำเสนอคลิปเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับน้องนิวมุกดานะคะถือได้ว่าเป็นพระเอกดาวรุ่งที่ติดท็อปสิบนะคะสำหรับวงการหมอร้องหมอลำบ้านเฮานะคะซึ่งน้องนิวมุกดาก็มีความน่ารักพี่น้องนะคะเพิ่นก็ได้มีการทักเข้ามา ขอบคุณนะคะที่ได้มีการนำเสนอในเรื่องราวของเพิ่นนะคะ ข่าวการเสียชีวิตของน้องนิวมุกดานี่เฮ็ดให้วงการหมอร้องหมอลำบ้านเฮานี่เรียกว่าหลายๆคนค่ะพี่น้อง ทำใจบ่ได้นะคะกับการเสียชีวิตของน้องซึ่งก็มีศิลปินหลายๆคนนะคะเขามาโพสต์ความไว้อาลัยต่อการจากไปของน้องนิวมุกดานะคะ เฮาสิขอหยิบยกขึ้นมานะคะสำหรับ ศิลปินที่ได้เข้ามาโพสต์นะคะแสดงความเสียใจกับการจากไปของน้องนิวมุกดานะคะบ่ว่าสิเป็นตรีชัยณรงค์นะคะตรีชัยณรงค์นักร้องดังของแกรมมี่โกลด์นี่แหละพี่น้องเพิ่นได้ออกมาโพสต์ว่า อาร์ ไอ พี นิวมุกดานะคะขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวนิวมุกดาพระเอกหมอลำชื่อดังและกะเจ้าของผลงานเพลงเอิ้นน้องใส่หม้อนึ่งและก็อีกหลากหลายผลงานเพลงนะคะซึ่งได้ประสบอุบัติเหตุเมื่อช่วง สิบนาฬิกายี่สิบนาทีของวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ นิวสิอยู่ในใจอ้ายและก็ในใจแฟนคลับแฟนเพลงตลอดไปเด้อหลับให้สบายเด้อน้องเด้อนะคะไปร้องเพลงให้เทวดานางฟ้าเพิ่นฟังอยู่เทิงสวรรค์พุละน้องนะคะอันนี้ก็เป็น โพสต์ของ ตรีชัยณรงค์นะคะ แล้วก็ยังมีทางด้านของเวียงนฤมลพี่น้องนะคะเวียงนฤมลได้ก็ได้เข้ามาแสดงความเสียใจนะคะต่อการจากไปของอ้ายนิวมุกดาคือกันนะคะ อ้ายนิวมุกดาพระเอกหมอลำชื่อดังแล้วก็มีผลงานเพลงที่โด่งดังอีกมากมายค่ะครั้งหนึ่งนะคะเคยร่วมงานกันมีงานอ้ายก็มาซอยตลอดมากินข้าวถามข่าวกันบัดนี้มาจากไปเร็วแท้น้อขอให้อ้ายนิวไปสู่สุคติในภพภูมิที่ดีนะคะนี่ก็เป็นโพสต์ของเอ่อทางด้านของเวียงนฤมลนะคะพี่น้องซึ่งนอกจากนี้นะคะก็มีเหล่าศิลปินอีกหลายๆคนนะคะที่เขามาร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของพระเอกนิวมุกดานะคะบ่ว่าสิเป็นทางด้านของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะโจยมนินทร์พระเอกบอยสิริชัยหมอลำใจเกินร้อยนะคะแล้วก็ทางด้านของประถมบันเทิงศิลป์ของคุณพ่อดาบสอนะคะซึ่งเมื่อคืนนี้นะคะพี่น้องทางด้านของวงคำผุนร่วมมิตรของคุณพ่อวิทูลนี่เพิ่นก็ ได้เดินทางนะคะไปทำการแสดงอยู่ที่วัดเหนือบึงกาฬอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะคะในค่ำคืนวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็เรียกว่าบรรยากาศนะคะ ถึงแม้ว่าความรู้สึกข้างในมันสิเจ็บปวดขนาดใดต่อการจากไปของพระเอกประจำทีมงาน แต่ว่าหน้าที่ก็คือหน้าที่เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะแอดก็ขอแสดงความเสียใจไปทางครอบครัวนะคะทางคุณพ่อคุณแม่ของน้องนิวมุกดาเองก็ดีนะคะแล้วก็ทางวงหมอลำคำผุนร่วมมิตรของคุณพ่อวิทูลเองก็ดี ขอน้อมส่งดวงวิญญาณของนิวมุกดานะคะ พระเอกตลอดกาลของวงการหมอร้องหมอลำบ้านเฮานะคะพี่น้อง ขอให้น้องได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เฮาได้นำเสนอในมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดมีความคิดเห็นจังใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาเว้ามาจามาพูดคุยกันได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพ้อกันคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ